สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอนำคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคิดดีทำดี วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่มีโครงการที่จะทำความดี เพื่อมอบความสุขให้กับน้องๆที่บ้านเด็กอ่อนปากเกร็ดนั่นเอง ถือว่าเป็นกิจกรรมอาสาที่ดีครับอย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามในรายการคิดดีทำดีเนี่ยนะครับที่ตอนที่มีชื่อว่า เด็กไทยหัวใจจิตอาสาครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการคิดดีทำดีครับรายการที่จะนำเสนอแง่มุมของความดีสำหรับสร้างแรงบันดาลใจในการที่จะทำสิ่งดีๆครับ และวันนี้ผมอยู่กับน้องเยาวชนกลุ่มหนึ่งครับที่กำลังคิดดีและกำลังจะทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมครับ
บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดด
คนนี้น้องคิงหนึ่งในสมาชิกกลุ่มจิตอาสากุลนทีสร้างสุข เห็นหน้าตาเข้มๆแบบนี้ฝีมือการเล่นกีตาร์ของเขาถือว่าขั้นเทพค่ะ แถมยังมีเสียงร้องที่สะกดคนฟังให้เคลิ้มไปเลยทีเดียว วันนี้น้องคิงขออาสานำทีมไปปฏิบัติภารกิจคิดดีในครั้งนี้ค่ะ เชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้ต้องพิสูจน์ฝีมือกันหน่อยค่ะ อีกหนึ่งสมาชิกของกลุ่มกุลนทีสร้างสุขไม่มีใครไม่รู้จักเขาค่ะ น้องเหน่งนั่นเอง คนนี้มือ percussion ขั้นเซียนค่ะ นอกจากจะคอยให้จังหวะแล้วเขาก็ยังสร้างอารมณ์ขันด้วยการยิงมุกอุตลุดของเขาอีกด้วยล่ะค่ะ แต่เห็นตลกตลกแบบนี้เวลาทำงานจิตอาสาเขาก็เอาเอาจังมากๆเลยเดียวค่ะ แถมแอบกระซิบบอกแล้วว่างานอาสางานที่เขารักและตั้งใจทำมากเลยเดียวค่ะ เห็นเท่ๆแบบนี้เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ เขามีชื่อว่าน้องชินค่ะ นอกจากจะมีหน้าตาที่หล่อเหลาแล้ว เขาก็มีฝีมือการเล่นไวโอลินที่หาตัวจับยาก แต่น้องชินไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเท่านั้นนะคะ เขายังหลงใหลงานด้านจิตอาสาอีกด้วย น้องชินบอกว่าทำมาสามปีแล้ว แหมเป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่จริงๆค่ะ เหล่าเยาวชนจิตอาสาจากโรงเรียนกุลนทีรุทธารามวิทยาคมกับภารกิจคิดดีในครั้งนี้ พวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ และพวกเขาต้องเจอกับอุปสรรคอะไรบ้าง มาเอาใจช่วยพวกเขาในตอนเด็กไทยหัวใจจิตอาสาค่ะ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องๆนักดนตรีหน้าใหม่ฝีมือเซียนครับของโรงเรียนกุณฑีวุฒารามวิทยาคมซึ่งน้องๆกลุ่มนี้นะครับไม่ได้มีฝีมือในเรื่องของดนตรีเท่านั้นแหละครับแต่โปรเจกต์ที่เขากำลังทำเนี่ยนะครับก็เจ๋งไม่แพ้ฝีมือเขาเลยครับอ้าวแล้วก็เห็นว่า ตอนนี้เองเนี่ยก็มีโครงการเจ๋งๆโครงการหนึ่งที่บอกว่าจะทำเป็นพิเศษใน
ครับ
ในครั้งนี้เนี่ย
โอ
มีโค้รงการที่จะทำอะไร
ที่จะทำเลยก็จะไปเปิดหมวกเช่นกัน
อืม
แต่ว่าทีนี้จะไปสองที่เลยครับ
ครับ
ก็ที่แรกที่แรกนะครับ ก็จะไปที่เมเจอร์ฮอลลีวูด
อ่า
สาขารามคำแหงครับ
ไปหาเงินก่อนอ่าไปหาที่แรกแล้ว
หาหาเงิน แล้วก็เราก็เราไม่พอใจครับ เราจะต้องไปที่แหล่งของชาวต่างชาติก็คือถนนข้าวสารนั่นเองนะครับผม
ครับ อ๋อก็คือไปเปิดหมวกเล่น ดนตรีอะไรกันอย่างเงี้ยเพื่อหาทุนละอ่าเอาไปทำอะไรเอาไปเที่ยวเหรอเป็นค่าเรียน
ครับผม ไม่ใช่เราจะนำเงินไปให้สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดครับผม
โอ้
นำอ่าเราจะนำเงินนี้ เลี้ยงอาหารว่างให้น้องๆ
อ๋อ
ทำกิจกรรมให้น้องๆเขา
โอ้ perfect นะดูดี
ครับผม
ดูดีดูเป็นคนดีแล้วครับจริงครับเอ้าแล้วตอนนี้เนี่ยเห็นว่าครั้งที่แล้ว
ครับผม
ได้เงินเท่าไหร่
เท่าไหร่คิดครับ
สี่พันกว่าบาทครับผมเกือบห้าพันเลย
ครั้งนี้เราตั้งเป้าหมายแบบเอาแบบเบาๆ
เบาๆเลย
เอาแบบง่ายๆเพราะว่า สี่พัน บาทนี่ ชิวๆได้มาเรียบร้อยอ่าครั้งนี้เป้าหมายของเราคือ หนึ่งหมื่น บาท
ฮะ หนึ่งหมื่น
น้อยไปเหรองั้น หมื่นห้า
ตีตีสามครับ
เอ้า หนึ่งหมื่น บาทไม่
หนึ่งหมื่น
เกินความสามารถหรอกโอเคไหม
หนึ่งหมื่น โอเคครับ โอเคครับ
หนึ่งหมื่น บาททำได้
ทำได้ครับ
เพื่อสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ด เอาละครับภารกิจคิดดีที่น้องๆจากโรงเรียนกุณฑีรุทธารามวิทยาคมจะทำในครั้งนี้ก็คือหาเงิน หนึ่งหมื่น บาทโดยการเปิดหมวกเล่นดนตรีครับเพื่อนำไปเลี้ยงอาหารว่างแก่น้องๆสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนบ้านปากเกร็ดครับเอาละครับดูสิครับว่าเขาจะทำได้หรือไม่ได้อย่างไรพร้อมไหม
เอา
เย้
และนี่ก็คือสถานที่แรกที่พวกเขาจะทำการแสดงเปิดหมวกเพื่อระดมทุนรับบริจาค ว้าว เป็นกิจกรรมที่ท้าทายความสามารถของพวกเขาจริงๆค่ะ
ครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่เมเจอร์ฮอลลีวูดรามคำแหงแล้วครับ แต่บรรยากาศคนไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
มาซุ่มดูแล้วเนี่ยแหมท่าทางทะมัดทะแมงมากคนเดินผ่านไปผ่านมาสนใจนะ ท่าทางว่าจะต้องได้รายได้ตามเป้าแน่นอนเลยอ่ะ เอาคุณผู้ชมครับเรามาให้กำลังใจน้องๆทั้งสามคนดีกว่าครับว่าเขาจะได้ตามเป้าเร็วขนาดไหนพรุ่งนี้เช้าหรือว่าจะเป็นอีกสามวัน รอรอดูรอดูเอ้าลุยไหมพร้อมไหม พร้อม อ่ะสู้สู้เอาละครับช่วงนี้คุณผู้ชมครับปล่อยให้น้องๆเขาทำภารกิจของเขากันต่อนะครับผมจะเอาใจช่วยอยู่บริเวณนี้แหละครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมก็เอาใจช่วยน้องๆกลุ่มนี้ด้วยนะครับ
คนขี้เหงาคนหนึ่ง นั้นรอใครจะเข้าใจ มาเป็นเพื่อนดูหนัง เป็นเพื่อนฟังเพลงใกล้ๆ แบ่งปันทุกข์และสุข พูดคุย
ภูเขาแผ่นดินสุดช้ำต้นไม้สายน้ำกลับเสื่อมสลายแหล่งที่เคยสมบูรณ์
ใครๆก็อยากประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะคนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำ หรือเป็น ซี อี โอ ซี อี โอ ทุกคนนั้น เป็นนักไล่ล่าความสำเร็จ แต่บางครั้ง ซี อี โอ จำนวนมาก ก็ไล่ล่าได้มาเฉพาะความสำเร็จ ที่เกิดจากการทำงานเท่านั้น แต่กลับเป็นผู้ที่ล้มเหลวในการดำรงชีวิต ในทัศนะของทางพุทธศาสนาท่านกล่าวเอาไว้ว่า การประสบความสำเร็จนั้นจะต้องเป็นความสำเร็จสองทาง หนึ่งเป็นความสำเร็จทางโลก และสองเป็นความสำเร็จทางธรรม ถ้าอยากจะเป็น ซี อี โอ ชั้นนำทางธรรมก็ต้องประสบความสำเร็จ ทางโลกก็ต้องประสบความสำเร็จ การประสบความสำเร็จทางโลกหมายความว่า เราบริหารธุรกิจจนกระทั่งว่าธุรกิจนั้นกลายเป็นธุรกิจที่ทำกำไร และขณะเดียวกันธุรกิจนั้นต้องไม่ทำร้ายตัว ซี อี โอ ด้วย เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงมี ซี อี โอ จำนวนมากที่ประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจ แต่แล้วสุขภาพกายไม่ดี สุขภาพจิตไม่ดี สุขภาพครอบครัวไม่ดี และก็ยังพลอยทำให้สุขภาพสังคมไม่ดี เพราะเห็นแก่ตัวมากเกินไป ไม่รู้จักเปลี่ยนเงินเป็นบุญเปลี่ยนทุนเป็นธรรม ไม่รู้จักแบ่งปันให้ใครมุ่งมั่นแต่จะสร้างสรรค์ความสำเร็จเฉพาะส่วนตัวซึ่งเป็นเรื่องทางโลกล้วนๆเท่านั้น ส่วน ซี อี โอ ทางธรรมนั้น ท่านจะทำทั้งสองประการ กล่าวคือมุ่งมั่นสร้างสรรค์ธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ขณะเดียวกันก็บริหารจัดการชีวิตตนเอง ให้เป็นชีวิตที่มีคุณภาพ กล่าวคือสุขภาพกายก็แข็งแรง สุขภาพจิตก็สมบูรณ์ สุขภาพครอบครัวก็อบอุ่นมั่นคง และสุขภาพสังคมเขาก็เป็นคนที่เอื้ออารี และเป็น ซี อี โอ ที่รู้จักให้ ถ้าทำได้อย่างนี้ เขาก็จะกลายเป็น ซี อี โอ ชั้นนำที่ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและประสบความสำเร็จทั้งทางธรรม
ชาวไทยทุกคนลำบากทำกิน ความหวังศรัทธาสูญสิ้น
โอ้โหนี่ เห็นความตั้งใจของพวกเราแล้วเนี่ยรู้สึกถึงความพยายามอย่างมากเลยนะนี่เล่นต่อเนื่องกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วไม่พักเลยเนี่ย เป็นไงเหนื่อยบ้างไหม เหนื่อยไหม อ๋อเหรอเป็นไงเรา จิ๊บจิ๊บโอ้ อ่ะแล้วตอนนี้ได้ตังค์เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยังไม่ได้นับเลยนะแต่เท่าที่ดูคร่าวๆเนี่ยคนเดินผ่านไปผ่านมาที่ เอาเงินเข้ามาบริจาคร่วมด้วยเนี่ยก็เยอะอยู่ แต่ก็ คิดว่ายังไม่พอ เดี๋ยวเราไปต่อที่ตรอกข้าวสารใช่ไหม อ๋อทั้งคืน ไม่ได้ไปเที่ยวแต่เราไปเพื่อทำภารกิจของเราให้สำเร็จ สู้ไหม สู้ไหม ไม่ค่อยได้ยินเลยสู้ไหม โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นภารกิจของน้องๆกลุ่มหนึ่งที่มีใจในการที่จะทำอะไรเพื่อสังคมครับแต่เดี๋ยวเขาต้องทำภารกิจเขาต่อที่ตรอกข้าวสารครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพร้อมกันแล้วคุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยกันนะครับ พร้อมยัง ไปไปต่อเลย
ภูเขาแผ่นดินสุดงาม
การคิดดีทำดีครั้งนี้ของพวกเขานั้นจะส่งผลให้เขาฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ได้หรือไม่ เราทั้งหลายกลับมาติดตามเอาใจช่วยพวกเขากันในสัปดาห์หน้าครับ วันนี้คุณทำความดีแล้วหรือยังครับสวัสดีครับ